โอ๊ย เสียวฟัน เสียวฟันอะ
เธอเป็นอะไรอ่ะ
เราเสียวฟันอะ
ใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรอ่ะ
เราใช้เกลือทิพย์
หุยเขาเลิกใช้กันแล้วเอานี่ไม่ใช้นะ
นี่อะไรอะ
ยาสีฟันคอลเกตสูตรเกลือสมุนไพรแคลเซียมฟลูออไรด์สูตรเกลือสมุนไพรผสานเข้ากับแคลเซียมและฟลูออไรด์เพื่อลมหายใจหอมสดชื่น ป้องกันฟันผุช่วยให้ฟันแข็งแรง
อ๋อ ใช้คอลเกตดีกว่า